เอาละครับผมเป็นขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม FreeKill ในวันนี้เราก็อยู่ในเกม ROV นะครับ เดี๋ยวผม จะมาเล่น solo rank ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่า solo rank นี่เป็นอะไรที่แบบ เล่นยากนะ เดี๋ยวเราดูทีมกันนะว่าขาดอะไรเนาะ ขาดโลมมิ่งป่า ซานิป่าไปแล้วโลมมิ่งใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมเอา เทนไปโลมมิ่งนะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะ ผมจะไปเลนคองนะเดี๋ยวจะไปลงเลนคองเนาะ ตอนนี้รู้สึกจะเอา buff ฟ้าก่อนนะ เดี๋ยวผมจะวิ่งเฝ้า buff ให้เขาด้วยนะ โอเคฟาเรนติโนอยู่เลนล่างนะ ถ้าจะวัดก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราเคลียร์คลิปก่อน โอ้ยโอ้ย เราไม่ไหวนะ รู้สึกเขาจะแรงไปละ ฟลอเรนติโนวิ่งเข้าป่าเราไปแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ เขาน่าจะไปเคลียร์ creep ก่อนนะ เก็บเลือดไหม ตอนนี้ทีมเราโดน first blood ไปแล้วนะ เลนบน มันจะ โอ้ เดี๋ยวเราไปเลนกลางก่อนแล้วกันนะ เราไปเลนกลางก่อน รอคีซี่เข้าป้อมนะแล้วก็
Hello, motherfucker.
เดินมาเลยแล้วก็ Nope. อุ้ย เมื่อกี้เขา flicker ออกมาปะ โอ้ยแรง เดี๋ยวเรามายืนเลนล่างก่อนนะ เมื่อกี้ซานิเขาเคลียร์ creep ให้เรา ให้เขาไปฟาร์มนะ อุ้ย ฟอร์เรนมา เราไทยหนีว่ะ เลือดไม่มีเก็บแล้วด้วย ฟาเรนตอนนี้เวล4แล้วนะฮะ เราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบ เดี๋ยวเราฟาร์มให้เราเวล4บ้างนะ โอเค แล้วเรามี ultimate แล้วเนาะ โอ้ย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  เราได้คิวไปนะเมื่อกี้เขาหิวเรานะ โอเค เดี๋ยวเราน่าจะไปเก็บเลือดในป้อมเขาได้อีกนั่น ขอเลือดหน่อยนะครับ เฮ้ยกดอัพ skill ไม่โดน โอเคเราถอยก่อนเขามาละ โอ้ย ถ่ายเข้าป้อมมานะ อุ้ยไม่ตายว่ะ อุ้ย เลนบนเหมือนเขาจะเอาไม่ไหวอะเดี๋ยวเราไปช่วยเขาหน่อยดีกว่า แวน มีแวน เราเข้าไปหากิลเดอร์ไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะโดน stun เนาะ เราโดนระยำแน่ เราโดน stun เราโดนระยำแน่ ผมจะรอ โอ้ยไม่ไหวว่ะ โอ้ยังไงผมก็ตาย ฟอร์เรน สวยเพื่อน โอ้ยกิลเดอร์ โอเคสวยเขาเสีย ulti ไปเดี๋ยวเขาจะปล่อยนั่นแน่นั่นไง เอ้ยเฮ้ยเขาป้อมเขาทำไม ดีนะไม่โดน stun เมื่อกี้อุ้ย จะเอาเราให้ได้วะ อ๋อเกือบตาย ถ้านาตาย่าฉากเมื่อกี้ stun ได้นี่ผมเข้าได้นะ แต่ตอนนี้ต้องกลับก่อน ตอนนี้คือเราเกมตามอยู่นะแต่ไม่แน่นะอาจจะมาเกมนำได้ผมดูจากสถานการณ์ อะไรมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวเราไปปิดท้ายคลิปนี้นะเฮ้ยเอาก่อน เดี๋ยวเราไปด้านหลังเขานะแล้วก็ไถ่เขาเข้าไปหา โอเค สตัน2โอเค สวย เฮ้ยได้นะเนี่ย ถ่ายได้นะ เฮ้ยไม่ได้วะไม่ทันนะเฮ้ย โอ้อุ้ยแหวน บัตมากนะเดี๋ยวถอยก่อน ถอยถอยถอยเพื่อนถอย โอ้ย แต่เพื่อนเราเริ่มมาแล้วเอาดิ เออเอาดิ แวน เฮ้ยแวนเลือดน้อยด้วย โอ้ยกิลเดอร์กิลเดอร์ เราเดินออกได้นะ โอเคสวยเฮ้ยฟาเลนฟาเลน แต่ตอนนี้ก็คือเรายังเสียเปรียบป้อมเขาอยู่นะ เฮ้ยเราน่าจะเอาป้อมกลางได้ไหม โอเคได้ป้อมกลางมาป้อมหนึ่งแล้ว เฮ้ยฟาเลนมาเยอะละ โอเคกิลเดอร์ตาย เฮ้ยยังไงก็ไหว ยังไงก็ไหว ฟาเลนเข้ามาเพิ่มป่ะ จะเข้าต่อเข้าได้นะเนี่ย เดี๋ยวผมถอยดีกว่าผมว่าบัสแรงไป โอเคได้ อุ้ยไถไม่โดน แวนได้ไหม โอเคพุ่งได้นะ เอา ดักหน้า โอ้ย โอ้ยท่านอาตยาไม่มาช่วยผมเมื่อกี้ผมตายนะน่ะ เฮ้ย ปัดแรงเกิน กิลเดอร์อยู่นี่ เดี๋ยวเรารอทีมเรามาก่อนนะเดี๋ยวเราจะถ่ายคีซี่เอ้าเขาเข้ามาหาผมปะ เอาสับด้านผิดอุ้ย ยังไม่เข้าแล้วกัน ยังไม่เข้าแล้วกัน แวน โอ้ ฝั่งเราสู้เขาไม่ได้แต่มันเลือดน้อยแล้วนี่ เคลียร์คลิปเล่นบนด้วยนะ เราไปเอากิลเดอร์ก่อน ฟาเรนก็อยู่เฮ้ยบัต นี่แรงเกิน แต่เรากิลเดอร์ใช้ ulti ก่อนนะถ้าผมพุ่งไปผมโดนแน่ บัตไถ่เขาป้อมเลย โอเค นี่ไงเปิด ulti ละ โอเคเอ้ยเปิดแล้วเราก็ไถสองอุ้ย เมื่อกี้มัน อ๋อเดี๋ยวผมเจ็บ ละ พอเพื่อนพอเพื่อนถอยก่อนเพื่อน โอเคเราน่าจะได้ป้อมกลางเขานะ เดี๋ยวบัตจะเกิดละ เฮ้ยเราน่าจะได้ป้อมล่างเขาอีกว่ะ ผมว่าเราได้อีกป้อมหนึ่งนะ น่าจะได้อีกป้อมหนึ่งด้วยนะ โอเคสวย อุ้ยเราเสียป้อมบน โอ้โห เจาะเข้ามาถึงข้างในเลยปะเนี่ยอย่าพึ่งเพื่อน โหเหลือนิดเดียวเองอะโอ้เสีย อะไรวะ เฮ้ยเราได้ป้อมล่างเขาอีกป้อมอ๋อฟาเรนไปเคลียร์คลิปแล้วนะ เฮ้ยเราได้ dark นะ ผมว่าเขากะจะป้อมใหญ่แล้ววะคือตรง ไปข้างหน้า ยังไม่เจอ เมื่อกี้เราได้ทั้งมังกรได้ทั้งของเอ้ยเดี๋ยวเขาจะเปิด ulti ปะ ไม่นะไม่น่าเปิดนะ โอ้เมื่อกี้ว่าวหมดเลย อุ้ย ulti ก็ว่าวอะไรนะครับเนี่ย เดี๋ยว ดันเลย โอเคตาย ถ้าเขาไม่กลับมาการป้อมใหญ่เขาก็แตกอะฮะแค่นั้น นะบอกเลยว่าแค่นั้นถ้าเขาไม่กลับมากันก็ป้อมใหญ่แตก ถ้าเขายังจะตีป้อมเราอยู่ก็ เรากดตีป้อมอย่างเดียวนะ เอาป้อมเขาให้แตกก็ได้เออสวย ได้ เอานะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการ solo rank ของผมนะครับ ลืมบอกใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครที่ยังไม่ได้กดปุ่มกระดิ่งก็กดด้วยสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บาย เจอกันคลิปหน้า
It's a habit, clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All night.